สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ประจำวันที่ 17-24 มกราคม 2564 สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมกราคมกันแล้วนะคะ <coughs> เจ็บคอมาก ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ อยู่ดีๆก็อุณหภูมิลดลงมาก แต่ก็ด้วยความรักและคิดถึงทุกๆท่านนะ เราต้องมาเจอกันทุกๆสัปดาห์ เราต้องมาฟังดวงกันนะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นบ้าง สิ่งใดที่ดี สิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวัง คนวันศุกร์สามารถรับชมคลิปนี้ได้ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวม ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง <coughs> คนวันศุกร์ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมขอคนละ1แชร์นะ ขอแค่คนละ1แชร์เป็นกำลังใจให้กัน ใครส่งพลังบวกก็คอมเมนต์มานะ ส่วนส้มมะมีแต่ หัวใจให้ทุกๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะ เอา mini heart ไป ดูแลสุขภาพกาย ดูแลสุขภาพใจกันด้วยนะจ๊ะ ใครสนใจเช็คดวง เป็นการส่วนตัว เป็นกรณีพิเศษก็ทักแชท Facebook ส้มมาพยากรณ์แล้วกันเนาะ ก็ <sighs> อยู่ตรงนี้มานะ ทำช่อง YouTube มาก็ 10 เดือนเต็มๆละ ก็ขอบคุณสำหรับ 8,500 Subscribe นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามฝากสนับสนุนช่วยแชร์ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วย คลิปนี้ทำให้ฟรีสำหรับทุกๆคน ฟังเป็นแผนที่ชีวิต ฟังประกอบการตัดสินใจนะ การคอมเมนต์ของทุกท่านคือกำลังใจของแม่หมอคนนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะ 17-24 มกราคม 2564 สำหรับคนวันศุกร์เตรียมรอคอยฟังข่าวดีได้เลยจ้า ถึงแม้ว่าเรื่องบางเรื่องนะมันไม่ง่าย เรื่องบางเรื่องไม่ง่าย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ เจ็ดไม้เท้าเนี่ยเหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จ บางครั้งเนี่ย โดดเด่นในเรื่องของการงานในระยะนี้ สัปดาห์นี้เนี่ยมีการพูดคุย มีการติดต่อเจรจาอะไรบางอย่าง แต่การเจรจาตึงเครียดมาก เคี่ยวลากดินมาก ต่างคนต่างไม่ยอมกัน ต่างคนต่างต้องงัดไม้เด็ด งัดทีเด็ดของตัวเองออกมา ส้มมาจะบอกว่าขอให้คุณสู้ ต้องสู้ ต้องสู้จึงจะชนะ ขอให้คุณเต็มที่กับงาน ถ้าคุณเต็มที่กับงาน คุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าจะสูญเสียเหงื่อ สูญเสียพลังงาน แต่คุณไม่เหนื่อยเปล่าเหนื่อยฟรีแน่นอน 7ไม้เท้าเนี่ย พึงระลึกอยู่เสมอว่าอุปสรรคมีไว้เป็นบททดสอบ ถ้าคุณผ่านบททดสอบนี้ไปได้ คุณมีเกณฑ์จะได้รับข้อเสนอดีๆ อัศวินขี่ม้าขาวถือถ้วย เพศชายก็ดี เพศหญิงก็ดี นำมาซึ่งข่าวดีคุณรอคอยจดหมายอีเมลรอคอยโทรศัพท์ได้เลย ข่าวดีๆ เงื่อนไขดีๆ ใครรอคอยการตกลงการเซ็นสัญญาหรืออะไรใดๆก็ตาม ที่ส่งผลต่อยอดขาย ส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ใครเป็นเซลล์ขยายตลาดได้เลย มีเกณฑ์จะปิดจ็อบได้สำเร็จ คุณต้องรู้ว่าข้อดีของคุณคืออะไร จุดแข็งของคุณคืออะไร งัดออกมา คู่แข่งไม่ต้องไปสนใจเขา ทำตัวเราให้ดีถ้าคุณคิดว่าดีแล้ว มันอาจจะยังไม่ดีพอ ต้องให้มันดีที่สุดนะ คน ที่ทำงานประจำอยู่ มีเกณฑ์ขยับขยายหน้าที่การงาน หรือใครบางคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเข้ามาในระยะนี้ เดินทางไปติดต่อประสานงาน เดินทางไปทำงาน การเดินทางครั้งนี้คุณจะได้รับข่าวดี 8 ไม้เท้าคือไพ่ของความสำเร็จคุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือมีเกณฑ์จะได้งาน มันเป็นความก้าวหน้า ขอแค่คนวันศุกร์อย่าหยุดพัฒนาตนเอง ขอแค่คนวันศุกร์อย่าย่อท้อ จำไว้นะคะ อย่าย่อท้อ ท้อได้แต่อย่าถอย เรียนรู้อยู่เสมอ พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ลุย แล้วก็สู้ไม่ถอย 8 ไม้เท้าเอาหัวเป็นประกัน ความสุขความสำเร็จรออยู่ การงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอน หรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ใครรอคอยการศึกษาต่อจะได้ศึกษาต่อสำเร็จสมหวังดังใจ การทำงานมันย่อมมีคู่แข่งเป็นปกติ การทำงานย่อมมีคู่แข่งเป็นธรรมดา แต่ขอแค่คุณไม่ยอมแพ้ คุณไม่ยอมแพ้ คุณไม่ยอมอารุ่มอร่วย คู่แข่งมันจะเก่งขนาดไหน มันก็ต้องแพ้ภัยให้คุณ อัศวินขี่ม้าขาว ขอให้คุณใช้โอกาสตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ เจ้าของธุรกิจกิจการรอคอยการขยับขยาย เพิ่มเติมผลิตภัณฑ์ หรือใครรอคอยขยับขยายร้าน หรือใครอยากจะเพิ่มเติมสาขา สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรค แต่สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์หนึ่งที่คุณจะได้รับข่าวดี และเป็นสัปดาห์ที่คนวันศุกร์รอคอยความสำเร็จ ส่วนเรื่องเงินมีคนจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงิน รอคอยเงินให้เปล่าให้ฟรี แต่ไม่ใช่เงินหวยนะ <coughs> บอกไว้ก่อน เพราะว่าคนวันศุกร์เนี่ยดวงกับหวยมันไม่ได้ คนวันศุกร์เนี่ยดวงกับหวยเนี่ยอย่าไปลุ้นกับมันนะ ดวงเราเน่ะเป็นดวงทำมาหากิน ขยันมากได้เงินมาก คนวันศุกร์มีเกณฑ์จะได้รับงานเงินช่วยเหลือบางอย่าง หรือรอคอยเงินอะไรบางอย่างที่ผ่านมาแม่งต่อสู้ดิ้นรนมันไม่ได้สักที เงื่อนไขเยอะกติกาเยอะกว่าจะได้เงิน สัปดาห์นี้แหละคุณจะได้เงิน หรือมีการได้เงินเปล่าๆฟรีๆ หรือไม่เช่นนั้นนะทุ่มเทแรงกายแรงใจกับอะไรไปแล้วคุณจะได้เงิน <coughs> อีกกรณีหนึ่ง เป็นความเหนื่อย แต่มันเป็นความเหนื่อยที่คุ้ม เหนื่อยมากได้เงินมาก บางคนอาจจะทำงาน2อย่าง มีรายได้2ทาง คนวันศุกร์ช่วงนี้จำไว้เลยนะคะ ถ้ามีรายได้มากกว่า1ทางดีมาก ยอมเหนื่อยนิดนึง แต่รายได้มันคุ้มค่ากับการลงทุนมาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ขี้เกียจ รายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ข่าวดีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ใครใดๆก็ตาม เอาลูกค้ามาให้ติดต่อมา คุณมีเกณฑ์จะได้ ได้ ได้ แล้วก็ได้ คนขยันไม่มีวันอดตาย แล้วคนวันศุกร์อะถ้าขยันมากช่วงนี้เป็นช่วงของการกอบโกย พัฒนาตนเองอยู่เสมอ เรียนรู้อยู่เสมอ อะไรใหม่ๆ พร้อมที่จะเรียนรู้ ขอให้คุณตั้งใจ แล้วก็ขอให้ขยันมากหน่อย นอกนั้นเงินมาทั้งนั้น อย่าไปนอนรอความฝันลมๆแล้งๆจากโชคลาภ คุณต้องลงมือทำ คุณต้องหาเงินจากการทำงาน อย่าไปฝันลมๆแล้งๆจากโชคลาภ ส่วนคนโสด มาถึงเรื่องความรักเนี่ย ถ้าไม่ปิดกั้นตัวเองมากเกินไป คนโสดเปิดใจอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาในชีวิตนะ แฟนเด็กกว่าแฟนเด็กจะได้กินเด็ก จะมีเกณฑ์เขามาหาคุณ เพราะความสวยของคุณ หรือคุณมีเสน่ห์เย้ายวนชวนหลงไหล รักสนุกลันลาไปกินไปเที่ยวไป ไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังกับความรัก เพราะคนวันศุกร์ค่อนข้างที่จะปรงกับเรื่องความรักแล้ว คนโสดแม่งค่อนข้างที่จะชินมากๆ อยู่คนเดียวก็ได้สบายดี แต่รอบเนี้ยชิลๆไปเรื่อยๆ กับมีคนเข้าหา กับมีคนเข้ามาขายขนมจีบ คนโสดระมัดระวังรถไฟชนกัน มีเกณฑ์ว่าจะคบซ้อนหรือมีคนเข้ามาในชีวิตคุณมากกว่าหนึ่ง ช่วงนี้คนวันศุกร์เป็นสัปดาห์ของการที่คุณเนื้อหอมมาก เนื้อหอมมาก เสน่ห์แรงมาก จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นคนหล่อ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนสวย แต่คนวันศุกร์เป็นคนที่มีเสน่ห์ ฉีดยาเวอร์นะ ส่วนคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ก็อย่าลันลามากนะ คนมีคู่เนี่ยอย่าลันลามาก มันจะมีเกณฑ์เรื่องของการคบซ้อน เมื่อกี้ก็พูดไปในกรณีคนโสด คนมีคู่ก็เช่นกันนะ ให้ระมัดระวังเรื่องของการคบซ้อน บางคนเขารู้อยู่แล้วว่าคุณมีแฟนอยู่แล้ว บางคนเขารู้อยู่แล้วว่าคนมีคู่มีคุณนะมีคู่อยู่แล้ว แต่เนื้อหอมอะขอจีบหน่อยได้ไหมอะขอเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตหน่อยได้ไหมให้ระมัดระวัง ส่วนคนที่มีความรักอีกอย่างหนึ่งในระยะนี้นะ ความอยากเอาชนะซึ่งกันและกันลดลาวาศอกให้กันเถอะนะ อะไรที่มันอลุ่มอร่วยให้กันได้ก็ปล่อยวางบ้าง ความรักไม่ใช่การอยากเอาชนะ อันนี้คือคำเตือนเนาะ ส่วนในเรื่องของอื่นๆ จริงๆเราก็ไม่ได้มีอะไรจะเตือนมาก เพราะว่าสุขภาพจริงๆก็ไม่มีอะไร ขอแค่ว่า ใครที่นั่งนานมากเกินไปให้ระมัดระวังเรื่องของออฟฟิศซินโดรมหรือใครที่หักโหมงานมากจนเกินไปช่วงเนี้ยมันไม่ได้พักผ่อนสายตาเลยหักโหมขมักเขม้นอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือทำงานหามรุ่งหามค่ำทำงานเอาเป็นเอาตายคนวันศุกร์เนี่ยให้ระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวกับ1ปัญหาสายตา2ปวดกระดูกต้นคอปวดหลังปวดไหล่หรือบางคนทำงานพิมพ์งานจนนิ้วล็อกอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์จนสมองเบลอจนตาลายจำไว้อย่างหนึ่งว่าขยันขยันได้แต่อย่าหักโหมมากเกินไปคนวันศุกร์ต้องรู้จักประเมินศักยภาพของตัวคุณเองด้วยแล้วช่วงนี้ก็ใช้เงินบ้างนะใช้เงินไปกับการกินกับการเที่ยวหรือบำรุงปนเปื้อตัวเองบ้างให้รางวัลตัวเองบ้างให้ตัวเองมีความสุขนะ สิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าลืมหาความสุขใส่ตัวเองด้วยแล้วช่วงนี้คนวันศุกร์อย่าเครียดกับอะไรมากเกินไปอย่ากดดันกับตัวเองมากเกินไปสนุกสนานกับชีวิตแล้วจงใช้ชีวิตให้มันเหมือนวันสุดท้ายของชีวิตเราจะตายวันตายพรุ่งไม่รู้อย่าจมอยู่กับความเครียดอย่ากดดันกับตัวเองมากเกินไปจริงๆความท้าทายน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีการตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองน่ะคือสิ่งที่ดีแต่เราก็ต้องดูศักยภาพของตัวเองด้วยสุขภาพร่างกายไหวไหมนะอย่าเครียดอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปนอกนั้นก็ไม่มีอะไรบูชารัชกาลที่5เสริมดวงสักหน่อยทั้งเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของความรักนะก็ขอให้ได้รับข่าวดีเพศหญิงก็ดีเพศชายก็ดีมีการนำข่าวสารที่เป็นประโยชน์การได้รับเงินการได้รับความรักหรือการส่งมอบหรือการได้รับอะไรบางอย่างก็ขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของความสุขและความสำเร็จสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์และขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการได้รับในสิ่งที่คุณรอคอยทุกๆอย่างสมปรารถนาสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมานะคะ Facebook Somma พยากรณ์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ